สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับเอกในรายการเปิดสมองส่องโลกกว้างอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็อยู่ใน สวนนะครับหลังบ้านของทีมงานเปิดสมองส่องโลกกว้างนะครับนี่ดูบรรยากาศเป็นไงฝนกำลังตกใหม่ๆนะแล้วก็น้ำเต็มท้องร่องแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปเก็บหน่อไม้กันนะครับเพื่อที่จะมาทำเมนูอาหารให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับวันนี้ไปเดี๋ยวไปเก็บหน่อไม้กันเลยดีกว่าครับ นี่บรรยากาศดีไหมพี่มิ้นนี่ดูปลาหมอขึ้นด้วยนะเห็นไหม ปลาหมอมีลูกปลาหมอด้วยนะปลามากับน้ำนะ นี่ดูปลาซิวปลาสร้อย แจ๊บแจ๊บแจ๊บเลยเห็นไหมปลาซิวปลาสร้อย เดี๋ยวเราจะต้องมา ยกยอนะแล้วก็ ตกปลา หมอกันที่ ในบ่อของเราให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันเนาะ เดี๋ยวลุยปลาก่อน ยุงกัดไหมตากล้อง
กัด
นี้เราไม่ได้เข้ามาพักหนึ่งแล้วนะก็รก รกมากรกไหม
โหล
ดูแหนเต็ม
แหน่เต็มเลย
ก็จะมาดู
โอ้ย
เนี่ยตากล้องระวังนะหลุม นี่ตากล้อง นี่เอาไหมนี่ปล่อยให้มันเป็น ปล่อยแล้วเนาะอันนี้เนาะ
ปล่อยก็ได้
นี่ปล่อยละ อันนี้นอใหญ่นะคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาดูเนี่ยนอใหญ่เลยนะ เห็นปะ ในกล้องเห็นไหมในกล้องในกล้องเห็นอยู่เนี่ยนอใหญ่นะแต่อันนี้เราจะไม่เอาละจริงๆก็ยังพอใช้ได้นะช่วงยอดๆเนี่ยแต่เราก็ไม่เอาละปล่อยให้มันเป็นไม้ไผ่เพื่อเอาไว้ใช้งานดีกว่า อ่ะเดี๋ยวเก็บเล็กๆนี่ เล็กๆนี่ เปิดให้กล้องดูหน่อยก่อนนี่โอ้ เป็นไงตากล้อง
อืม
กิ่งไผ่นี่อันตราย
โอ้ยุง
มีหนาม
ยุงเยอะมาก
มันกัดตากล้องแล้วใช่ไหม กิ่งไผ่นี่อันตรายมีหนาม นี่ อ่ะตะกล้อง นี่หนึ่งหนอนะนี่สองหนอ โน่นสามหนอ เดี๋ยวดูฝั่งโน้นมีอีกเปล่าไม่รู้ข้างล่างน่าจะพอมี เดี๋ยวลงไปดูข้างล่าง เอานี้ก่อน เอาโคนเลยเนาะตะกล้องเนาะ
เออ
นี่ก็เป็นไผ่นะครับคุณผู้ชมเป็นไผ่ที่อยู่ในสวนของทีมงานเราเองนะครับนี่เดี๋ยวเราจะ โคนเลย ได้ไหมตะกล้อง
ได้
อันนี้ต้องเอา
โอ้มีหน่อน้อยด้วย
อันนี้ต้องเอาอีกไหม
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องเนาะ
ไม่ต้องแล้ว
ต้องไหมไม่ต้องนะ
ไม่ต้องแล้ว
แค่นี้เนาะ
ได้ไม่มีมีหน่อน้อยด้วย
หน่อน้อยเอาไว้ก่อนไหม
ไว้ก่อน
ไว้ก่อนถ้าไม่ได้กินก็ปล่อยให้เป็นไผ่ไปเนาะ
อืม
เพราะหน่อน้อยเกินเราเอาไปมันก็ได้เนื้อนิดเดียวนู่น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 เห็นไหมนี่
อืม
อันนี้เดี๋ยวจะเอาไปเลยไหมนะ
เอาไปเลยก็ได้
เนี่ยเนาะนี่เท่ากันเนี่ยเอาไปเลยเนาะ
โอ้มีหน่อมันเพิ่งผุดผุดมาก็มี
เออเอาไว้ก่อนงั้นนะ เอาหน่อใหญ่ๆไปก่อน ถ้ากินไม่หมดก็ดองได้เนาะ นี่อะไรนะเห็นไหมใหญ่ปะ
อืม
ตากล้องขอหวดหน่อย แล้วถ้ามีนะ
โอ้
อืม ฟันข้างบน เอาไหม
เอาละ
ข้างล่างโอ้ข้างล่างก็แข็งแล้วเนาะ
อ่า
หนึ่งหนึ่งนอ สองนอ ข้างในมีไหม ข้างในไม่มี น้ำ
เอา
นี่
อืม
อันนี้เอาเลยไหม เอาเลยเนาะ
เอาเลยก็ได้
แต่อันเล็กนี่เอาไว้ก่อน
อ่า
เล็กนี่ไว้ก่อน โอ้ยอันนั้นยังไม่ได้ออกเลยนะ
ใช่
เลยมาได้ไง นี่เอาไหม เอาเลย
ไว้ก่อนก็ได้
เล็กนะ
ไม่
เดี๋ยวขอดูก่อนนะแป๊บนึงกล้องมา กล้องมาครับคุณผู้ชมนี่เข้ามาดูครับ นี่นี่ก็มีอีกหนึ่งหนึ่งหน่อ ครับข้างในนู้นไม่มีแล้ว ข้างในนู้นไม่มีแล้ว นี่แหวกไปดีๆนี่เดี๋ยวมี เผื่อมี ไม่มีแล้ว อุ้ย
อู้
เลย ตรงนั้นมีหน่อเล็กหนึ่ง หน่อเล็กอันนี้สอง แล้วมีตรงไหนอีกนะที่เห็นแวบๆเนี่ย แถวไหนวะ มันเห็นตรงไหนโอ้นู่นนู่น
อืมหน่อน้อย
สาม หนึ่ง หนึ่งสองสามเอาไว้อันนี้เอาเอาไปก็ได้ เรียกว่าใหญ่อะ เพียนว่ากินได้ไหม
กินได้
กินได้แล้วเอาเลยเนาะ เอาไม่เอา
ไม่เอาก็ได้
เดี๋ยวเอาไว้ทีเดียวเฮ้ยแต่มันจะอันนี้มันจะ จะใหญ่แล้วอันนี้ หรือจะพอดีกันนะ อ่ะเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน
เอานะ
อันนี้อันนี้ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวลองไปดูข้างล่างเนาะ เดี๋ยว โอ้อันนี้ก็ อันนี้ก็มาไม่ทันเลยไหม
อืม
ขึ้นไปแล้วนะ เห็นไหมดูยอดใช่ไหม นี่มาไม่ทัน นี่อันนี้อีกนี่อันนี้ก็มาไม่ทัน เห็นไหมเห็นยอดปะ เห็นไหม
ขึ้นแล้ว
ไว หนึ่ง สอง เอาไหม
ไว้ก่อนก็ได้
ก่อนนะ ลงไปดูข้างล่างหน่อยเพราะข้างล่างนี่ไม่แน่ใจอาจจะ แต่กล้องลงไปไหวไหม ไม่น่าไหวน้ำแฉะด้วยข้างล่าง ใช่ไหม
อืม
น้ำแฉะงั้นเดี๋ยวกล้องนะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมลงไป ดูทางนี้สักหน่อยเพราะน้ำ
โอ้น้ำแฉะ
ใช่เลย เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูครับ หาทางลงก่อน มาครับคุณผู้ชมป่ะ นี่ดูทาง ทางสักก่อน ไม่รู้มีงูหรือเปล่า ไม่รู้มีงูหรือเปล่าครับคุณผู้ชม อ้อมมาเข้าข้างกอไผ่ เพื่อจะได้กินไผ่เพิ่ม ไปเลย นี่มันไผ่ของเราเองนะ พี่มิ้น
นี่ เห็นไหม
<laughs> น่า
สามหน่อ
น่าจะพอเห็น เดี๋ยวไปดูก่อน นี่ครับคุณผู้ชม ฝนตกน้ำเจิง เจอแฉะดูก่อน สิ่งที่ต้องระวังก็คืองู นะครับงูมีไหมแถวนี้ มีเยอะมากเลย ดูกัน รอยเขาก็เพิ่งมาเอาไปครับคุณผู้ชมไม่เป็นไรแบ่งกันกิน อ่า เพราะไผ่นี่เป็นไผ่ของเขา ครึ่งหนึ่งนะของเราครึ่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม ก็มีรอยเขามาเอาไปบ้างละไม่เป็นไร แบ่งกันกินครับบ้านใกล้เรือนเคียง บ้านติดกัน ไม่มีปัญหา ก็ตรงนี้ไม่มีนะตรงนี้เขามาเอาไปหมดแล้ว จริงๆทุกปีตรงนี้ก็จะได้กินนะ แต่พอดีเรามาตัดไว้มันเตียน ไม่เป็นไร ขึ้นไหลหน่อเลย ปล่อยมันขึ้นมั่งครับคุณผู้ชมไม่เป็นไร ไว้กินมั่งเอาไว้ กินมั่งไว้ใช้ไม้มั่ง ตัวนี้ก็ไม่มีละ นี่เราก็เอาไว้ใช้ไม้แล้วไม่เอาละ ก็พอใช้ได้แต่ไม่เอาละ พอกินพอดูแล้วมีหลายหน่อ แต่ยังไม่เอาแบ่งกันกินไป ไปครับตัดดีกว่า แบ่งกันกินต่อไป นะครับ ก็ตอนนี้กลับแล้วคุณผู้ชม มาข้างนอกไม่ได้ ข้างนอกเขาข้างบ้านเขามาเก็บเอาไปกินละไม่เป็นไรครับแบ่งกัน กอไผ่เป็นออยู่ระหว่างแนวเขตของเขากับของเราก็บ้านติดกัน แบ่งกันกินครับผม ไปแต่สามหน่อก็พอทำกับข้าวกินได้สองคน เอาไปเยอะกินไม่หมดครับ ไปเอาแค่นี้พอ ก็เหลือเล็กๆนี่ ได้กี่หน่อแล้วพี่มิ้น สามหน่อพอกินเนาะสองคนเรา พอกินละทำมื้อนึง ข้างนอกมันมีหน่อเล็กๆอยู่อีก สี่ห้าหน่อแต่ก็มีรอย ข้างบ้านเราเขาก็มาเก็บไปบ้างแล้ว เก็บเพิ่มไปบ้างแต่ไม่เป็นไรแบ่งกันกินเนาะ
ใช่
เราเอาไปเยอะก็กินไม่หมดใช่ปะ
ถูกต้อง
เอาแค่พอกินก็พอแค่ปะแบ่งกันกินบ้านใกล้เรือนเคียง ใช่ปะล่ะ เขาเจอก่อนก็ให้เขากินไปไม่เป็นไร เรามาแล้วก็สามหน่อนี่ก็
พอแล้ว
พอแล้วใช่ ไม่อะไรมากมายก็เดี๋ยวเหลือหน่อเล็กๆไว้ตอนนี้หน่อเล็กๆนับไว้ก็มีหกเจ็ดหน่อเหมือนกัน อยู่ข้างบนก็สี่ห้าหน่ออยู่ข้างล่างก็อีกสี่ห้าหน่อ แต่ข้างล่างนะก็น่าจะไม่ทันหรอกก็เดี๋ยวให้ข้างล่างก็ให้ข้างบ้านเขากินไป เนาะแบ่งกันกินใช่ป่ะ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวเราเอาเฉพาะในรั้วเราเป็นไง ติดมือ
อืมจะถ่ายให้
อ๋ออ่ะถ่ายให้มา
แต่เปื้อนนะ
ไม่เป็นไร อ่ะ
เดี๋ยวช่วยถือไป
มาถ่ายก่อน นี่ครับคุณผู้ชมก็วันนี้สามหน่อนะครับ จริงๆก็มีอีก มีอีกมีเล็กๆอีก เกือบสิบหน่อเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นไรเอาถ้าเราเก็บมาตอนเล็กๆเนี้ยมันก็เนื้อมันนิดเดียวใช่ไหม
อืม
ปล่อยไว้ให้มันโตขนาดนี้ถ้ามันโตขนาดนี้ก็ ข้างบ้านเขาเก็บกินบ้างเรากินบ้างไม่เป็นไรแบ่งกันกินใช่ปะล่ะ
ใช่
บ้านติดกันไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็ถ้ามันเหลือก็ให้มันเป็นไม้ไผ่เอาไว้ใช้งานเนาะ
อืม ใช่
เราไม่ได้โลภมากขนาดนั้นเอาแค่พอกินมื้อเดียว
อืม
สามหน่อนี่ก็อิ่มแล้วเนาะ
ใช่
ไปเดี๋ยวไปดูกันครับคุณผู้ชมว่า เราจะเอาไปทำเมนูอะไรใช่ไหมครับพี่มิ้น
ใช่แล้ว
ไปเดี๋ยวเข้าบ้านกันดีกว่า ได้หน่อไม้นะครับหน่อใหญ่สองหน่อแล้วก็หน่อกลางเนาะหนึ่งหน่อ ก็สามหน่อเราก็พอกินแล้วเนาะจริงๆมันยังเหลืออีกนะคุณผู้ชมยังเหลืออีกฝั่งข้างในรั้วเราเนี่ยประมาณ
ใช่
ห้าหน่อแล้วก็ฝั่งข้างนอก ประมาณทักห้าหน่อแต่ไม่เป็นไรครับฝั่งข้างนอกเนี่ยเราก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ไปครับตามวิถีบ้านนอกนะครับชีวิตบ้านนอกก็ถ้าหากหลังจากที่เหลือเก็บกินแล้วนะครับทางนู้นเก็บกินไม่ทันมั่งเราเก็บกินไม่ทันมั่งเราก็เหลือเอาไว้ใช้เป็นไม้ไผ่นะครับเอาไว้เอ่อทำเล้าไก่บ้างเอาไว้ทำเอ่อที่อยู่อาศัยบ้างอะไรบ้างนะครับทำโต๊ะทำเตียงนะครับก็ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับสำหรับไม้ไผ่วันนี้ก็ได้มาสามหน่อเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเราจะ มาทำเมนูอะไรให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับก็เดี๋ยวเมนูก็คงต้องยกให้เป็นพี่มิ้นทำ หรือเปล่าครับพี่มิ้น
หรือเปล่า
อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับว่าหน่อไม้สามหน่อเนี้ยเราจะมาทำเมนูอะไรนะครับรับรองว่าเด็ดแน่นอนครับคุณผู้ชมไปครับเดี๋ยวรอติดตามกันครับผม